ติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตามยังโหตินามหาชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิปยาเสหิ ทุกโขตินาทุกขปาริตา อาเปวานามิมาสาเกวาราสะทุกขคันธัสสะอันตากิริยาอัญญาเยธาติ
จิ
ลาปารินิพุตตัมปิตังภะคะวันตัง
ปุริสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาอาคารสมาอนาคาริยังปปชิตา ตัสสมิงภะคะวติพระมจาริยังจารามา ภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปันนา ตังโนพระมจาริยัง เอมัสสะเกวลาสะทุกขาคันทัสสะอันตกิริยังยังสังวัตตาตุ
ตรงอันนี้ด้วยนะครับ ตรงของฆราวาสด้วยนะครับสวดไปพร้อมกันเลยตรงนี้นะครับ เริ่มจากจีระนะครับ ที่เป็น ฆราวาสนะครับ
จีระ
ปารินิพุตตัมปิตังภะคะวันตังสรณังคตา ธัมมัญจาภิก
ขันจะตัสสะภะคะวะโต สาสนังยะถาสติยะถาพลังมนสิกโรมา
อนุปติปัจจามา สาสโนปฏิปติ อิมาสะเกวาราสะทุกขคันทัสสะอันติกิริยายะสังวัตตาตุ
เปิดไปที่หน้าที่ 16 นะครับ พิจารณาสังขาร
Sabbe saṅkhārā aniccā.
สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป
Sabbe saṅkhārā dukkhā.
สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา Adhuvaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ me maraṇaṃ. ความตายของเราเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายแน่แท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo ร่างกายนี้ Aciraṃ มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์มิได้
Aho buddho
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของ ของเรา พระองค์ตรัสรู้จริงเห็นจริง สำเร็จประโยชน์ตนสำเร็จประโยชน์ผู้อื่นได้แล้ว ควรซึ่งทักษิณาอันเลิศ เป็นผู้ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นอัศจรรย์น่าเลื่อมใสจริง อาโหธัมโม พระธรรมที่เป็นที่พึ่งของเรา ท่านทรงคุณคือดับกิเลสเครื่องร้อนใจของสัตว์ได้ นำสัตว์ออกจากทุกข์ได้ เป็นอัศจรรย์น่าเลื่อมใสจริง อาโหสังโฆ พระสงฆ์ที่เป็นที่พึ่งของเรา ท่านปฏิบัติดีแล้ว เป็นเขตบุญอันเลิศ หาเขตบุญอื่นยิ่งกว่าไม่มี เป็นอัศจรรย์น่าเลื่อมใสจริง
อาหังสุขิโตโหมิ
ขอเราจงเป็นผู้มีความสุขเถิดสุขเถิด นิทุกโขโหมิ ขอเราจงเป็นผู้ปราศจากความทุกข์ทั้งปวงเถิด อาเวโรโหมิ ขอเราจงเป็นผู้ปราศจากความ
ทั้งปวงเถิด
อาพยาปัจโชโหมิ ขอเราจงเป็นผู้ปราศจากความเบียดเบียนทั้งปวงเถิด อานิโคโหมิ ขอเราจงเป็นผู้ปราศจากความกายทุกข์ใจเถิด สุขีอัตนังปริหารามิ ขอเราจงเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เราอุทิศบุญกุศลทั้งเราให้หมดด้วยกัน อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บต ตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เราอุทิศบุญกุศลของเราให้หมดด้วยกัน อาพยาปัจโชโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เราอุทิศกุศลของเราให้หมดด้วยกัน อานิฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เราอุทิศบุญกุศลของเราให้หมดด้วยกัน สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เราอุทิศบุญกุศลของเราให้หมดด้วยกัน สัพเพทุกขาปโมจันตุ จงพ้นจากความทั้งปวงเถิด
สัพเพ
สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เราอุทิศบุญกุศลของเราให้หมดด้วยกัน มาลาสัมปติโตวิคุชันตุ จงอย่าไปปราศจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิด
สัพ
เพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เราอุทิศบุญกุศลของเราให้หมดด้วยกัน
กัม
มาสกา เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาทา เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนี มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมป ติสารณา มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสันติ จักทำกรรม
อันใด
กัมมัฏฐานังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว อาสาทายาภาภาวิสันติ จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น
หน้าที่ 21 ครับ บทเจริญวิปัสสนากรรมฐานครับ เราจะได้ไปใช้ในการเจริญวิปัสสนา
อาตุรกายสเมสโต
เมื่อกายของเราอาดูลกระวนกระวายอยู่ด้วยทุกขเวทนา จิตตังอนุตุรังวาสสันติ จิตของเราจะไม่อาดูลเดือดร้อนไปตามกาย วิทุรายังกายโย กายนี้มันจักแตกวิราคะธรรมานังวิญญาณัง วิญญาณจุดผู้รู้แจ้งนี้จะจักดับไป เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนช่างมันเถิดอนิจจาสังขาราเพราะสังขารคือร่างกายจิตใจเหล่านั้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป เป็นธรรมดาของมันนั่นเอง ตังอุตถาสลภา ความเที่ยงยั่งยืนนี้จะพึงได้มาแต่ไหนในสังขารคือร่างกายจิตใจเหล่านี้เล่า จิตตังเจตาไสกรูปัง จิตเจสิสิรูปเป็นเพลิงเครื่องร้อนเป็นทุกข์ของสัตว์นิพพานังปรมังสุญญัง ดับเพลิงเครื่องร้อนหมดเป็นสุขสูญจากทุกอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุขัง ดับทุกข์หมดเป็นสุขอย่างยิ่งเอเตนะสัจจวาเชนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสวาทิโหตุสัพพทา ขอความสวัสดีเกษมสุขนิราศภัยจงมีในการทุกเมื่อเถิด
ช ธัมโมหิ
เรามีความแก่เป็นธรรมดา ชารังอนัตติตา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา พยาธิอนัตติตา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติตา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพมิเปหิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิ เรามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโท เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนี มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารโน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ทัสสะทายาโนภวิสามิ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมหิอาภินาหังปัจจเวกิตาภัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองเนืองอย่างนี้แล
หน้าที่25นะครับ25 อิมัสมิงมงคล
จักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตตโยนะสหัสสานิพุทธัสสะนะปริเกเต ราคันโตสุราคันโอิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตตโยชนะสหสหัสสานิธัมมจาริปริเขเต ราคันโตสุราคันโตอิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตตโยชนะสัตตสหัสสานิปัจเจกพุทธชาลปริเขเต ราคันโตสุราคันโตอิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตตโยชนะสัตตสหัสสานิสังฆาชาลปริเขเต ราคันโตสุราคันโต
หน้าที่31ครับ อาราธนากรรมฐานก่อนที่เราจะ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน
ข้าพเจ้าจะ
เจริญกรรมฐานภาวนา บูชาพระรัตนตรัยอุดม สะสมทัสสะบารมีธรรม บำเพ็ญอิทธิบาททั้งสี่บ่มอินทรีย์ให้แก่โดยการสังหารนิวรณ์ห้าให้เหือดหาย สืบสายวิตกวิจารปิติ สิริรวมสุขเอกตตา ต่อมาให้ถึงฌานสี่พร้อมด้วยอินทรีย์ทั้งห้าเชิญมาคาพระอริยสมังคี ล้างธุลีกิเลสให้สุดตัดมนอาสวะอนุสัยห่างไกลสังโยช ทั้งปวง รวมถึงประโยชน์ยิ่งใหญ่ ขอคุณพระรัตนตรัย คุณให้อธิราชเทวา คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ คุณความดีทุกประการ จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า บำเพ็ญทุกข์ร้อนให้เหือดหาย ทำลายมารให้พินาศ ปราศจากภยันตรายนิรันดร์ เกษมสันต์ประสบสิ่งเสมอใจ สมดังความมุ่งหมาย ในการบัดนี้เถิด
นักศึกษา จิตอาสาปิดไฟให้